ERA Real Estate ขอเสนอโครงการศุภาลัยเบลล่า โครงการมหาชน ใจกลางเมืองสุราษฎร์ใกล้สวนสาธารณะเกาะลำพู กับบ้านเดี่ยวขนาด 40.4 ตารางวา พร้อมต่อเติมมุมพักผ่อนหน้าบ้าน สามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ พื้นที่ข้างบ้านต่อเติมห้องอเนกประสงค์ พร้อมครัวไทยและครัวฝรั่ง แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์หลายรายการ ฟรีแอร์ถึง 5 ตัวด้วยกัน และยังมีสวนหย่อมที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการอีกด้วยล่ะครับ ที่สุดแห่งความคุ้มค่ากับบ้านเดี่ยวโครงการศุภาลัยเบลล่าเพียง 3,190,000 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อมาได้ที่ จิ๊บ ERA 0628944669 ครับ